สวัสดีปีใหม่ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ทั้งชาวลัคนาและราศีนะคะผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภานะ แม่มดซาร่านะคะ ขอให้คุณพฤษภที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ประสบความสมปรารถนาและความสำเร็จนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ ในเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็คือทุกคนต้องมีเป้าหมายถูกไหม ตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ ขอให้สมปรารถนา แม่มดจะไม่ลงในรายละเอียดก็แล้วกัน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเป้าหมายไม่เหมือนกันนะเนอะเอาล่ะทีนี้ เปิดศักราชเนี่ยเราก็ควรจะมาเช็คพลังงานกันสักนิดหนึ่งนะคะ ในคลิปแม่มดซาร่านะ หลังจากที่แม่มดเนี่ยหายจากวงการมูเตลูไปหลายเดือนนะคะ เพื่อไปปรับพลังงานนะให้มีความถี่ความละเอียดที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ พลังงานยิ่งละเอียดนะคะ ยิ่งแม่นนะ แล้วปีนี้แม่มดจะให้9ใบทองสำหรับทุกลัคนาราศีนะคะ เพราะว่า ในประสบการณ์หลาย ๆ ปีที่เปิดพลังงานมาเนี่ย พลังงานจะบอกเกือบทั้งหมดในคำถามไม่เกิน3คำถามแรกนะคะ เวลาที่มีคนมาปรึกษาแม่มดซาร่าเป็นการส่วนตัวจะรู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มดจะทำคลิปให้ย่นย่อและกระชับขึ้น เพื่อให้ มันดูแบบเขาเรียกอะไรเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นดีกว่านะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาดูคลิปยาวๆ แต่ว่าได้สาระนะคะ เอาล่ะทีนี้ เราจะมาเปิดพลังงานนะ ซึ่งพลังงาน9ใบทองของคุณพฤษภเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ทั้งเรื่อง relationship และเรื่องงานนะคะ อยู่ในพลังงานเดียวกันทั้งหมดนะ แม่จะ อ่านหรือบอกพลังงานให้นะคะ รวมกันหมดเลยนะคะ แต่อันนี้คือสำหรับคนโสดก็แล้วกันนะคะใบแรกนะ6ถ้วย ถ้า6ถ้วยเนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณพฤษภเนี่ย อาจจะมีพลังงานเก่าๆนะคะ ที่มีการยูเทิร์นกลับมานะ พลังงานเก่าๆก็ได้คนเก่าๆก็ได้นะคะ คนที่เคยคุยนะ เคยเจอนะคะ เคยร่วมงานนะคะ ได้หมดนะนี่คือใบแรกนะคะ หรือไปเจอใครก็ตามที่เป็นรุ่นพี่ของเรานะ รุ่นน้องของเรานะคะ แล้วมีโอกาสได้พูดคุยนะคะ นี่คือคนโสดนะคะ ใบแรกค่อนข้างจะ เป็นพลังงานที่น่ารักน่าพูดงี้ดีกว่านะคะ เปิดต่อ10เหรียญ คนที่คุณพฤษภ จะได้เจอนะคะ ในช่วงลูปเดือนมกรานี้นะ หรือ ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่มีพันธะมีภาระแล้วยังไม่แห้งไม่ขาด คนคุยก็จริงแต่ไม่มีความชัดเจนนี่ก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าสำหรับเรื่องงานเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของงานที่ ทำงานกันแบบ คนในครอบครัวธุรกิจครอบครัวนะคะก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะหรือเป็นลักษณะของ คนที่ เป็น business แบบ family นะคะ นะเป็นลักษณะธุรกิจแบบครอบครัวนะนั่นแหละเอาละเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ขยายพลังงานต่อ หรือมีโปรเจกต์ที่จะลงทุนกับครอบครัวนะคะ Justice อยู่ในแบบลักษณะของคุยคุย on the way คิดคิดอยู่ในไอเดียนะคะมีการเริ่มต้นคุยกันนะคะ ยังไม่ชัดเจนอ่ะพูดเหมือนเดิมนะคะ Knight of Swords คุณอาจจะมีปากเสียงกันก็ได้ในแง่ของความไม่ลงตัวในเรื่องของทัศนคตินะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่คนคนนี้ ก็ยังไม่ใช่คนที่คุณพฤษภเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะลงมือจะ เลือกหรือจะลงทุนนะคะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันอยู่ในช่วงของการ เขาเรียกว่า หาจุดตรงกลางอยู่เอางี้ดีกว่านะคะ เพราะว่า Knight of Swords เนี่ยมันจะเป็นพลังงานของ มันยังไม่ลงตัวไม่ลงรอยในแง่ของความคิดนะคะ King of Cups เป็นเพราะว่าถ้าในแง่ของ relation เนี่ยหรือในแง่ของคนคุยเนี่ยแสดงว่า คุณพฤษภรู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้ใจอ่ะพูดงี้ดีกว่าเนาะไม่น่าไว้ใจนะคะแล้วก็ เขาต้องมีอะไรที่คุณพฤษภแบบรู้สึกว่าไม่ secure นะคะ เป็นคนที่พูดแล้วไม่สามารถทำได้อย่างที่ตัวเองพูดนะคะ ไม่รักษาคำพูดหรือพูดอย่างทำอย่างอะ พลังงานดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่นะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ นี่ไง9ถ้วยมาแล้วไง ไม่พรีเมียมจริงๆดูลับๆล่อๆลุกๆหลีกๆนะคะ มี อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรที่แบบ ไม่น่าไว้ใจนะ อ่ะ6ใบเนี้ยยังคงเป็นไปในทิศทางที่ คุณพฤษภยังไม่ได้ตัดสินใจ แล้วก็ยังไม่ได้คิดที่จะตัดสินใจอยู่ในดูดูอยู่ ดูดูอยู่นะคะอยู่ในช่วงเช็คของเอางี้ดีกว่านะคะ The World มีการ เปลี่ยน มุมมองนะคะ มีอะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้เปลี่ยนหรือคุณพฤษภเนี่ยอาจจะ กำลังคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะแล้วก็ กำลังเลือกอยู่ว่าใครอันนี้ก็ได้นะ แต่มีการเปลี่ยนแน่นอนวันนี้แม่มาถ่ายทำ outdoor นะคะอาจจะมีเสียงอะไรบ้างนะเพราะว่าแม่มานั่งเปิดพลังงานหน้าครูบาอาจารย์แม่นะคะซึ่งเป็นการเล่นของนะคะ เรื่องเล่นของต้องแม่มดซาร่านะจ๊ะทุกอย่างในชีวิตนะคะทุกอย่างจริงหมดนะ แต่ว่า อ่ะสำหรับแม่มันจริงก็แล้วกันโอเคเอาล่ะ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ อย่าลืมไปติดตามช่องแม่มดซาร่านะคะใน TikTok Sarah My Power นะ คุณจะได้สัมผัสโลกแห่งมูเตลูโดยแท้นะคะแม่มดอยู่กับมูเตลูมาตั้งแต่ เอาว่า เกือบทั้งชีวิตอะพูดอย่างนี้นะคะทุกอย่างมีอยู่จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือจะมีการตัดสินใจหรืออาจจะมีการตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อ หรือตัดสินใจว่าจะไม่ตัดสินใจก็ได้นะ นี่ไงห้าไม้เท้า นี่อย่างที่แม่มดบอกว่ามันมีพลังงานอย่างเงี้ย ปากเสียง ไม่ลงรอยนะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ กฎทองของแม่มดซาร่านะคะมาแล้วนะคะพูดเป็นราศีแรกเลยเนื่องจากราศีเมษแม่ลืมพูดนะจ๊ะแต่ว่ามีFC แม่มดเขาคอมเมนต์มาพูดถึงคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่แม่พูดไปแบบหลายๆปี5ปีที่ผ่านไปแล้วก็ทำให้ มันเหมือนเข้าไปใน register ในต่อม pituitary อะไรอย่างเงี้ยนะ แสดงว่ามันได้ผลพอสมควรนะคะ บอกตรงนะกระซิบเบาๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ก็จะไม่ได้ยินเสียงกระซิบของแม่มดนะคนนี้ไม่ work แน่นอนนะคะเปิดพลังงานออกมาเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่พรีเมียมเลยนะ เอาล่ะ ขออีกนะคะ หนึ่งใบสุดท้ายนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัดสินใจจริงๆ แม่รู้แม่เห็นนะจ๊ะเพราะพลังงานมัน แม่จะพูดให้ฟังอย่างหนึ่งนะพลังงานเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะมันจะเหมือนกับ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกไม่เคยผิดทิศ ตั้งแต่คุณเกิดมาคุณเคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทิศอื่นไหมล่ะนี่คือพลังงานนะคะเพราะนั้นไพ่ของแม่มดซาร่าคือตามนี้นะคะลองไปอ่านรีวิวแม่ใน TikTok ดูก่อนก็ได้นะ รีวิวแม่เนี่ยอาจจะหลายร้อยรีวิวก็จริงแต่มาจากคนหลายพันคนนะมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยแค่นี้เองมันมาจากคนหลายพันคนมากๆนะคะขอบคุณที่สนับสนุนแม่มดซาร่าที่มาปรึกษาแม่มดซาร่านะคะในหลายๆพันคนที่ผ่านมานะคะแล้วก็การที่แม่ ไปปรับพลังงานนะคะก็เพื่อที่จะให้เกิดความแม่นยำเพราะแม่รู้ว่าพลังงานเนี่ย กับแม่เนี่ยเป็น เพื่อนสนิทกันนะคะมาทั้งชีวิตนะคะทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งหมดนะเงินความรักงานใจ ถึงได้ตั้งชื่อว่าทำไมตั้งชื่อว่า Sarah My Power เพราะพลังงานแห่งใจคุณคิดอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น นะให้ระวังความคิดไว้ให้ดีนะคะเอาล่ะคนนี้ไม่พรีเมียมนะ มีแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องมีจ้ะเดี๋ยวแม่จะเลือกคนดีๆให้ แม่พูดอย่างนี้กับทุกคนนะแม่จะเลือกคนดีๆให้ แล้วแม่เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะคะ อ่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีพฤษภคนโสดนะ20 มกราคม20 เมษายนถึง20 พฤษภานะลัคนาราศีพฤษภ ไหนดูซิ Knight of Pentacles คุณอาจจะเจอคนคนนี้ด้วยงาน นะคะ เขาอาจจะเด็กกว่า เขาอาจจะเด็กกว่า นะคะ เป็นรุ่นน้องนะคะหรือเป็นคนที่นิสัยเด็กๆนะคะเอาแต่ใจตัวเอง King of Cups แม่บอกแล้วไงพลังงานมันไม่เคยโกหกแม่ คุณมีคุณ King of Cups อยู่แถวเนี้ย อันนี้ไง9 ใบมันยังตรงอ่ะคิดดูแล้วกันเอาว่าแค่เนี้ยแล้วมาคุยแม่กับแม่วันออนวันอ่ะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัว คุณจะทเวลเปิดเลยนะ อาจจะมีอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช็อก cinema นะคนที่คุยกับแม่มดจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะแม่บอกเองหมดนะตรงไม่ตรงจริงไม่จริงคุณเป็นคนที่รู้อยู่ว่าคุณโดนอะไรมาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่แม่มดบอกก็จะเป็นส่วนด้าน dark ของคนคนนั้นคุณรู้ได้หมดนะรู้ได้ทุกเรื่องอ่ะในโลกธาตุเนี้ยคุณอยากรู้อะไรอ่ะ King of Wands อย่างที่แม่มดบอกคุณอาจจะคุณคุยหลายคน หรือคุณผู้ศพอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ซะเองตอนนี้คนเจ้าชู้มันจะเจอคนเจ้าชู้อ่ะ อะ พลังงานมัน ถ้าในคำว่าพลังงานเนี่ย มันจะตรงกับคำทางโลกว่าศีลเสมอแล้วเจอกันเสมอนะคะ อ่ะ ขยายพลังงานต่ออีกสักใบหนึ่งนะมันค่อนข้างออกมาลูปนี้แล้วล่ะ นี่ไง7 เหรียญ ไม่ค่อย happy จ้านะคือมันไม่มีคนถูกใจอ่ะคุยเยอะแต่มันไม่ถูกใจสักคนอ่ะได้ไหมอ่ะแนวนี้ไหมอ่ะ นะแล้วก็ แม่บอกแล้วไงว่ามีแล้วไม่ดีไม่ต้องมีเสียเวลานะคะเสียเวลาจริงๆนะ เอาเวลาไปปรับพลังงานเพื่อให้จักรวาลเขาส่งคนที่ พรีเมียมมาให้เราดีกว่านะแล้วแม่จะเลือกคนดีๆให้นะคะ เวลาเปิดพลังงานจะรู้เลยอะรู้แม้กระทั่งตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเองว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ทีนี้ว่าเราไม่ได้มาว่ากันในแง่ของการมาเปิดพลังงานแต่เรามาเตือนกัน ถ้าคุณรู้ว่าพลังงานมันมีอยู่จริงแล้วมันจริงขนาดนั้นคุณจะได้ระวังตัวระวังใจเอาไว้นะ มันสำคัญมากนะ แม่มดประจักษ์แก่ใจมาตลอดชีวิตนะคะ คนที่ใจสะอาด มันมักจะมีเรื่องดีๆในชีวิตตลอดสินะ อันนี้แอบกระซิบบอกพลังงานที่จะทำในช่อง TikTok นะคุณลองไปติดตามกันไว้ก่อนไปกดติดตามกันไว้ก่อนนะคุณจะเข้าไปสู่โลกแห่งพลังงานโลกแห่งมูเตลูโลกแห่งพลังจักรวาลคือมันอย่าเรียกว่าพลังจักรวาลมันฟังแล้วรู้ว่ามัน untouchable อะเรียกว่าเป็นพลังงานในตัวคุณนี่แหละแม่จะปรับพลังงานในตัวคุณให้เป็นคนที่พรีเมียม คนที่มีพลังงานที่ดีนะคุณไม่ต้องกลัวเมื่อมันถึงเวลาคุณจะได้ทุกอย่าง ตามวาสนาบารมีต้องใช้คำนี้เฮ้ยได้ทุกอย่างเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าวาสนาบารมีคุณถึงคุณได้นะคะไม่มีอะไรเกินวาสนาบารมีเอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดSARAHดีกว่านะซึ่งสำหรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากนะคะในเพจแล้วก็ในช่อง TikTok ลองไปอ่านดูนะก็ตอนนี้ก็อาจจะเกิน500รีวิวแล้วล่ะมันเกินไปแล้วล่ะแต่แม่ไม่ได้นับว่าเท่าไหร่นะคะมันเคยนับแล้วมันนับไม่ไหวนะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่า นะคะซึ่งสำรับนี้จะเป็นสำรับที่ต้านทานอำนาจของพลังงานไม่ได้เลยนะคะก็คือรู้ได้หมดนะอย่างทาโร่เนี่ย ของคุณพาเมล่าเนี่ยยังรู้ได้ระดับ ของทางโลกนะแต่นี่จะเป็นระดับพลังงานที่มีความละเอียดมากๆนะคะ โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งให้ระวังรักทางไกลครูบาอาจารย์บอกคนอยู่ไกลรักทางไกลlong distance นะคะ long distance นะให้ระวังไว้นะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คุยกับคุณคนเดียวเขาอาจจะเป็นคนที่ ถึงแม้ว่าดูเหมือนดีแต่ ยังเป็นอะไรที่ไม่น่าไว้ใจแต่คุณพฤษภก็ไม่ได้ไว้ใจเขาอยู่ดีอะนะคะก็งั้นแม่มดก็ถือว่าตรงนะคะ ถ้าเป็นในแง่งานพูดถึงเรื่องงานกันบ้างนะ ก็เป็นลักษณะของ มันจะผ่านไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับรุ่นพี่ลูกพี่รุ่นน้องลูกน้องนะคะเจ้านายนะคะเพื่อนร่วมงานที่เป็นลักษณะของดิฟกันด้วยอายุนะคะมี layer ของ seniority นะคะ ก็สุดท้ายแล้วมันผ่านได้ ไม่แย่นะชาวลัคนาราศีพฤษภแม่ว่าดีด้วยซ้ำนะคะ เอาล่ะนี่คือคุณพฤษภที่โสด ก็ขอให้ good luck นะ ถ้าอยากปรึกษาแม่มดซาร่าแม่ผ่านพลังงานทั้งหมดจากรูปนะคะ คุณไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่มีรูปแม่อยู่ได้แล้ว แล้วแม่บอกคุณทั้งหมดทุกอย่างนะคะ add ไลน์มานะคะ inbox มานะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ช่องแม่มดซาร่าถ้าคุณอยากรู้ความลับของจักรวาลนี้นะคะ มันมีมากมายแหละ ที่แม่มดอยากจะบอก เพราะว่าทั้งชีวิต มันเป็นสิ่งที่แม่อาจจะไม่เคยพูดตลอดหลาย ๆ ปี ในช่องแพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ แล้วก็คนที่มาปรึกษาแม่มดซาร่าน่ะที่จะรู้ดี ถ้าใครเคยปรึกษาแม่มดก็ลองคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับการที่ไม่ต้องเล่าและแถมบอกไม่ให้เล่าด้วย เพราะถ้าเกิดใครพูดอะไรมาเนี่ย พลังงานแม่จะเบี้ยวบิดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จะไม่ให้พูดเลย ให้ฟังอย่างเดียว แล้วก็ให้ถามนะคะ เพราะว่าถ้าเล่ามาเนี่ย แม่ว่าแม่มดรู้ความจริงได้มากกว่า ตัวคุณเองแม่พูดงี้ดีกว่า เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภานะ เนี่ยเปิดแค่นี้ก็อ่านพลังงานได้เยอะแยะมากมายไม่ต้องใช้ไพ่สำรับเยอะ และอย่างหนึ่งอ่ะแม่รู้ดีว่าบางทีการใช้ไพ่สำรับเยอะเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความแม่นยำเพราะว่าสำรับเยอะยังไงพลังงานยังคงบอกเหมือนเดิม ก็ลองไปดูย้อนหลังที่ปีที่แล้ว หรือหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาของแม่มดนะคะ มันก็เป็นงั้นจริงนะ คุณพฤษภที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วใบแรกของคุณคือ The Star ดีใจ ดีใจที่คุณพฤษภได้ The Star The Star ไม่ได้เป็นการประกวดร้องเพลงนะจ๊ะ แต่เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว The Star ไหมล่ะ มีเหรียญเข้าจ้า มีเหรียญเข้านะคะ ซึ่งเหรียญเนี่ย อาจจะหมายถึงเงินนะคะ เงินนะ มันนี่มันนี่นี่ไงเหรียญ มันมีเรื่องเหรียญแหละ มีเรื่องเหรียญนะคะ แล้วก็ดูดีด้วย คนโสดก็เหมือนกันนะ เหรียญมีตั้ง10เหรียญนะคะ มีเรื่องเหรียญ มีพลังงานของเหรียญดีๆอยู่ในลูปมกรานี้นะคะ เอาล่ะ9ใบทองของคุณมาดูนะ แม่จะเปิดแค่9ใบนะคะ นับจากนี้ไปนะ แค่9ใบก็พลังงานก็ทะลุปลุกโปร่งแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องใช้ไพ่เยอะ ใครที่เคยคุยกับแม่จะรู้ดีนะ พลังงานอ่ะ เขาพร้อมจะบอกความจริงทุกอย่างนะคะ 2ถ้วย ของคุณเหมือนกันนะ มีพลังงานของความเก่าๆ คนเก่าๆ มีการย้อนกลับมาคุยนะคะ หรือหายไปแล้วกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจก็ได้อะนะคะ Knight of Wands มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะนะคะ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ มันดูดีอะถ้าคุณพฤษภนะคะ ที่เป็นคนที่มีคนคุย The Magician ถ้าเป็นลักษณะของความรักนะคะ ถือว่าพลังงานค่อนข้าง เกรดดีเลยอะนะคะ พลังงานดีตอนนี้นะพูดถึงตอนนี้ก่อน แล้วก็ ดูลงตัวนะคะ ดูค่อนข้างราบรื่นนะ แล้วก็ มี option ให้เลือกด้วย7ถ้วยนะคะ มี option ให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความรัก คือ คุยแล้วรู้สึกดี คนที่เคยรู้สึกดีๆกลับมา Say hello say hi Happy New Year เป็นยังไงบ้างนะ เรื่องงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ลงทุนธุรกิจใหม่ๆก็ได้ หรือมีคนนำพางานใหม่ๆได้งานใหม่ก็ได้นะคะ เงินก้อนใหม่ๆไปต่อสิ King of Pentacles นี่ไง มีทั้ง Knight มีทั้ง King นะคะ มีทั้ง Knight มีทั้ง King คุยมากกว่าหนึ่งคนได้นะคะ happy กับการที่ได้ช้อปปิ้งได้คุยหลายๆคนก็ได้นะคะ กำลังใช้ความเฉลียวฉลาดนะคะ ในการบริหารเสน่ห์ก็ได้นะคะ หรือในการ โชว์ผลงานในเรื่องของงานก็ได้นะคะ คุณมีทั้ง King มีทั้ง Knight นะ นี่ไงคนโสดก็เหมือนกันนะเนี่ยไพ่มันจะเป็นในทิศทางเดียวกัน มีทั้ง King มีทั้ง Knight ไหมคะ พลังงานไม่เคยโกหกนะ แม่มดพูดได้เลยนะคะ ไม่โกหกแน่นอน เอาล่ะ เปิดต่อ The Emperor นะมี The Emperor ด้วย Option คำว่า option ยังมาอยู่ คือ มี choice นะคะ อีกหนึ่งใบ ใบสุดท้าย9ใบทองของคุณพฤษภที่โสด High Priestess ให้ระวังคนมีครอบครัวนะ ให้ระวังตกเป็นคนในเงามืดนะ บางทีคนที่คุณถูกใจเช่นดูดี good looking talking doing แต่เขามีครอบครัว แล้วคุณพฤษภก็น่าจะรู้ด้วย นะคะ ถ้าเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันพ่อลูกนะคะ รอหน่อยคอยหน่อย คำพวกนี้แม่บอกได้เลยว่า ไม่ซื้อเป็นคำที่ไม่ห้ามซื้อเด็ดขาดเชื่อไม่ได้นะคะ ในหลายๆพันพลังงานที่แม่เคยเปิดพลังงานมา มันไม่จริง นะคะคำพวกนี้เป็นคำไม่จริงเป็นคำโกหกนะ ระวังการตกเป็นคนในเงามืดอ่ะ ขยายพลังงานนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานดีนะเรื่องงานดีคุณมี The Star คุณมี หนึ่งเหรียญอะไรอย่างอันนี้ต้องชมเลยนะคะพลังงานนะคะ แล้วก็มีทีมที่ค่อนข้างจะ high performance พอสมควรนะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ The Hierophant นี่ไงแม่บอกแล้วว่าพลังงานไม่โกหก เปิดแค่ไม่ถึงเปิดแค่10กว่าใบมันยังชนกันได้นะ ยิ่งถ้าคนที่เคยปรึกษาแม่มดซาร่าเนี่ยจะรู้ดีนะถ้าใครเคยปรึกษาก็รบกวนมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าบรรยากาศมันเฮฮาปาจิโกะยังไงบ้างคือเวลามันรู้พลังงานแล้วมันง่ายมันง่ายมันง่ายคุณตัดสินใจง่ายคุณเลือกง่ายคุณไปง่ายคุณ move on ง่ายมันง่ายไปหมดอ่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่เวลามันรู้พลังงานแล้วมันจะใช้ head only ไม่มี heart ตัด heart ออกไปเลยแล้วเรามาฟัง head กันว่าคุณควรจะพิจารณาไงกับพลังงานความจริงที่คุณรู้ไปนะ10 เหรียญนี่ไงเรื่องเงินดีคุณได้เหมือนกันเห็นไหม มันมี10 เหรียญคนโสดเขาก็ได้10 เหรียญเหมือนกันพลังงานมันจะวนอยู่แค่นี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรื่องเหรียญดีนะคุณพฤษภรวยอะพูดงี้ดีกว่า10 เหรียญไม่รวยเนี่ยไพ่ทาโร่ไม่มีเกิน10 เหรียญนะจ๊ะ10 เหรียญนี่มั่งคั่งสุดแล้วจ้ะ Hangman นะคะ มันอยู่ในอะไรที่อาจจะยังไม่เคยทำ อาจจะยังไม่เคยคุยนะคะแต่เป็นลักษณะของ ไม่เคยคุยหมายถึงว่า อาจจะยังไม่เคยที่จะคุยในแง่ของ การเขาเรียกว่า ไม่เคยทำไม่เคย คุยในธุรกิจลักษณะประมาณนี้ดีกว่านะคะหรือไม่เคยคุยความรู้สึกแบบนี้เอางี้ดีกว่ามันถึงได้เป็น Hangman เพราะว่ามันต้องเป็นสิ่งที่แบบ ไม่รู้ว่าอนาคตคืออะไร ดูแบบ ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแสดงว่าต้องเป็นสิ่งที่ไม่เคยนะ Page of Swords ยังเป็นอะไรที่มีปากเสียงหรือยังเป็นอะไรที่มีใครบางคนยังต้องจูนกับบางคนอยู่ในแง่ของทัศนคตินะคะ คุยมากกว่าหนึ่งคน ต้องมีพลังงานนี้แน่นอนนะคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะแล้วก็ พลังงานของ The Hierophant แล้วก็ Emperor เนี่ยคุณต้องระวังไว้นะ เพราะพลังงานงานนี้มันจะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ มีอายุ มีครอบครัวแล้ว แล้วก็อาจจะก้ำกึ่งระหว่างครอบครัวเขากับเรา อย่างที่แม่มดบอกว่าให้ระวังตกเป็นคนในเงามืดนะคะ สองใบนี้มันเหมือนกันแน่นอนนะแล้วเนี่ยมีHigh Priestess มากำกับไว้นะ เจอกันด้วยงานนะคะ หรือร่วมงานกับคนที่ เป็นพลังงานแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังต้องเขาเรียกว่ารักษาทรงไว้นะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะ คือแม่มาเปิดพลังงาน outdoor มันจะ ตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ แต่ว่า ถ้าเปิดต่อหน้าครูบาอาจารย์แม่ก็น่าจะขมังเวทอยู่นะ คือเปิดศักราชใหม่ก็มาทำการสักการะครูบาอาจารย์นิดนึงนะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ การที่เราเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ ดีๆต้องพูดนี้นะดีๆนะคะ ดีมากๆเลยนะ เอาล่ะ ถามด้วย ไพ่แม่มดซาร่าดีกว่า ซึ่งอันเนี้ยแม่ไว้คุยกับครูนะ ครูบาอาจารย์แม่นะ ครูบาอาจารย์เตือนจ้า ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาไม่จริงนะ มันมีคนไม่จริงอยู่ มันต้องไม่จริงสิ เพราะมันเป็น High Priestess แม่บอกแล้วไงว่า พลังงานแบบนี้แม่ไม่ซื้อ แม่ไม่ซื้อ เปิดพลังงานมาเยอะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย นักต่อนักแลนะจ๊ะ ใครหลอกเราไม่เท่าเราหลอกตัวเอง คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าไม่เอาแล้วพลังงานมันเริ่มรู้สึกว่าไม่ passion แม่แล้วล่ะ เอาแค่นี้แล้วกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าอยากรู้พลังงานด้าน dark ด้านมืดนะ คุณรู้ได้หมดทุกเรื่องนะคะ รูปเท่านั้นแม่บอกพลังงานผ่านรูป แล้วไม่ต้องเล่าเลยเลย เดี๋ยวแม่บอกให้เองนะคะ เพราะแม่รู้ได้เองอะนะ แล้วแม่อาจจะรู้จากคุณมากกว่าที่คุณรู้จักตัวเองก็ได้นะคะ add ไลน์มานะตาม ID นี้นะคะ หรือ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะคะ ในเพจหรือใน TikTok ช่อง Sarah My Power ก็ได้ แล้วกดติดตามใน TikTok ไว้ คุณจะได้เข้ามาสู่โลกแห่งพลังงาน โลกแห่งมูเตลู ซึ่งมูเตลูจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องเหนือมหัศจรรย์นะคะ มูเตลูจริงๆแล้ว มันคือเรื่องที่เรา มันคือความจริง มันมีอยู่ มันอาจจะแค่มองไม่เห็น นะคะ เรามาปรับพลังงานให้เป็นที่รักของจักรวาล เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กัน แล้วคุณจะได้ทุกอย่าง เกือบทุกอย่างสมปรารถนา See you บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ